พวกตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถเลขที่บ้านมีผลอะไรกับการใช้ชีวิตไหมคะ เบอร์โทรศัพท์ก็มีผลต่อการที่มีคนโทรเข้ามาหาเราได้เวลาเราบอกเบอร์โทรศัพท์อันนี้มีผลทะเบียนรถก็มีผลต่อการไปต่อทะเบียนต่อพรบภาษีทำประกันอันนี้มีผลเลขที่บ้านก็มีผลต่อไปรษณีย์เคอรี่มาส่งของให้เราที่บ้านเนี่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตหมดเลยแต่ผลที่ว่าบ้านเลขที่เบอร์นั้นไม่ดีเบอร์นั้นเป็นกาลกิณีทำให้เกิดความล่มจมต่อชีวิตทำให้เกิดความยากความจนทำให้มีเงินมีทองทำให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยอันนี้ปัญญาอ่อนเลยไม่มี เนี่ยอีประเภทโชว์รูมรถอย่างเงี้ยนะตัวดีนะอีเรื่องทะเบียนรถเนี่ยนะชอบสรรหาทะเบียนสวยๆอีที่นี่เป็นหรือเปล่าเนี่ยขับรถออกคันแรกแล้วเอามะนาวมาเหยียบกันเนี่ย ทำไหมลูกมะนาวเหยียบล้อรถอย่างเงี้ยนะกูไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นคนแรกสมัยอาจารย์ออกรถเมื่อก่อนนะสิบกว่าปีที่แล้วไม่เคยเห็นให้ใครเอามะนาวมาเหยียบแต่อีปัจจุบันนี้มีมะนาวมาเหยียบล้อรถเขาบอกว่ามันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยล้อรถจะได้เกาะถนน มึงจะมียางล้อรถไปทำเพื่ออะไรถ้ามันจะว่าเอามะนาวมาถู อย่างนี้ก่อนออกจากบ้านไม่ต้องเหยียบรถกันทุกวันเหยียบมะนาวกันทุกวันเลยเหรอเนี่ยมันปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อแล้วการดูฤกษ์หามยามทีในการดูรถการถอยรถการออกรถก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะอะไรฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นคือบุคคลนั้นมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตนั่นแหละขึ้นชื่อว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นแล้ว ไม่ต้องไปดูฤกษ์ดูยามดูเวลาอะไรเลยถ้าดูเวลาสันดานยังเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมดูฤกษ์ดูยามแต่การใช้เงินใช้ทองยังเหมือนเดิมเงินก็ยังหมดเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไร บางคนแหกขี้หูขี้ตาตื่นหลับตาหลับขับตานอนเลิกรถถอยรถออกเช้าวันนี้หกโมงเช้า หกนาฬิกาเก้านาที อีเซลรถยนต์ก็ต้องแหกหูแหกตาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาปล่อยรถให้อีลูกค้าปัญญาอ่อนคนหนึ่งเนี่ยที่จะปล่อยตามฤกษ์หามยามทีของตัวเอง มันวุ่นวายไปหมดแต่เดี๋ยวนี้ไงเซลล์เอาใจลูกค้าไงรู้ว่าลูกค้าสายมูกูก็ยัดเยียดไอ้นี่ให้ก่อนเลยอะไรนะฤกษ์หามยามทีให้ก่อนเลยปัญญาอ่อนพอกันทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อพอกันทั้งคู่ เนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนฤกษ์หามยามทีไม่มีในพุทธศาสนาแล้วไม่มีโดยหลักสัจจะความจริงฤกษ์ออกรถที่ดีที่สุดคือฤกษ์อะไร ฤกษ์สะดวกของเราเองแล้วเวลาดูควรดูเวลาหรือดูเงินในกระเป๋า ต้องดูเงินในกระเป๋านะผ่อนไหวไหมผ่อนได้หรือเปล่าฤกษ์ดีแค่ไหนแต่ไม่มีปัญญาผ่อนรถก็โดนยึดรถอยู่ดีนะทุกวันนี้หนี้เสียจากการโดนยึดรถเนี่ยยึดกันกี่คันโอ้โหมากมายมหาศาลนับไม่หวัดไม่ไหว ดังนั้นฤกษ์ดีที่สุดคือฤกษ์ดูจ้าฤกษ์ดูดวงฤกษ์ดูฤกษ์เนี่ยเนี่ยคือฤกษ์ดีที่สุดแล้วคือฤกษ์ดูเวลาไปดูมันจะเกิดความกังวลในการใช้ชีวิตไอ้นี่ก็ไม่ได้เวลานี้ก็ไม่ดีเวลานู้นก็ไม่ถูกเวลานี้ก็ไม่เฮงเฮงไม่เฮงมันอยู่ที่ตัวเราเองเรากระทำแบบไหนมันย่อมได้รับผลของการกระทำแบบนั้น